สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมโอ๊ตจากเซนเทลนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่นอกสถานที่นะครับก็ออกมาเที่ยวนะฮะหลังจากที่หลาย ๆ ที่ก็เริ่มผ่อนคลายขึ้นนะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ใน สถานที่ที่แบบว่าบรรยากาศนะครับธรรมชาตินะฮะแล้วก็จะมา unbox นะครับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับนั่นคือเจ้า Xiaomi นะครับ 11T Pro นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว 11 Pro กันก่อนนะครับว่าข้างในนั้นเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ก็คือได้มาแบบ ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะ ฮะเดี๋ยวเปิดกันตรงนี้เลยนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเขา เพิ่งออกมาเมื่อประมาณ ต้นเดือนที่แล้วนะครับเดือนกันยานะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์นะครับของ กล้องนะฮะแล้วก็ในส่วนของ คนที่เป็นสาวกมี่เนี่ยก็คือจะ ถูกอกถูกใจนะครับสำหรับเจ้าตัวคุณสมบัติต่างๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันภายในกล่องนะครับว่าให้อะไรกันมาบ้างนะครับสีที่ได้มานะครับจะเป็นตัว Meteorite Gray นะครับตัวนี้เป็น RAM 12 ROM 256 นะฮะอ่านไม่เคลียร์ นี่นะครับพอเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับนี่ นะฮะเรามาดูกันที่กล่องแรกก่อนที่เขาให้มานะครับมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลย นะครับเป็นตัว เคสนะครับซิลิโคนนะฮะ ให้มา1อันนะครับนี่ นะครับก็ไม่ต้องไปหาเคสที่ไหนใส่อีกแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับนอกจากนั้นนะฮะก็จะมีตัวนี้เป็น Quick Start Guide นะครับSafety Information Warranty Card นะครับก็ให้มาทั้งหมดนะครับตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของด้านหน้านี่ก็เป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ โอเคนะฮะ แล้วภายในนะครับก็จะเห็นเจ้าตัวเครื่องนะครับ Xiaomi 11T Pro นะครับก็จะมากับซีลกันกระแทกตรงนี้นะครับสำหรับเจ้า Xiaomi 11T Pro ตัวนี้นะครับก็จะมีบอกนะฮะตัวซีลก็จะมีบอกว่าเป็น 108 ล้านพิกเซลนะครับเป็น Pro Grade Camera นะครับ Ultra Wide Telemacro Lens นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ 120 วัตต์ Xiaomi Hyper Charge นะครับก็คือชาร์จเร็วมากๆนะครับเขามีการเคลมว่าแบบชาร์จประมาณ 18-20 นาทีนะครับก็เต็ม 100% เลยนะครับตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะฮะแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับ AMOLED 120 Hz นะครับ Dolby Vision นะฮะ Support แล้วก็ตัวนี้นะครับก็ยังเป็น Dual Speaker Sound นะครับ by HarmanKardon ด้วยนะครับก็มีการปรับแต่งเสียงโดย HarmanKardon นะครับ แล้วก็ในส่วนของต่อไปนั่นก็คือ Flagship Qualcomm Snapdragon นะครับ 888 นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว 5G นะครับสำหรับใครที่ ชอบในส่วนของความเร็วจอดีนะครับแล้วก็ชาร์จเร็วนี่ก็คือแบบคุ้มมากเลยนะฮะ แล้วมันอย่าเพิ่งไปดูในส่วนของโทรศัพท์นะเดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันให้หมดก่อนดีกว่านะครับ นี่นะฮะจะเป็นตัว Fast Charge นะครับ120 วัตต์นะฮะที่เรียกได้ว่า อะแดปเตอร์คือแบบใหญ่มากนะครับเนี่ยตัวนี้นะฮะ ก็คือแบบ คือเนี่ยบนมือผมเนี่ยก็คือแบบโอ้โห อย่างใหญ่อะ ถามว่าหนักไหมมันก็แบบประมาณนึงนะครับ มีน้ำหนักประมาณนึงนะฮะ แล้วก็มีสายนะครับเป็น USB นะฮะ Type C นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นหัวUSB นะครับ ธรรมดา นะฮะ ก็คือ 2 ด้าน นะครับ C ด้านหนึ่งแล้วก็เป็น USB A ด้านหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นทั้งหมดนะฮะที่ให้มานะครับในกล่องของ Xiaomi 11T Pro นะครับ เมื่อกี้นะครับเราก็ได้เปิดกล่องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูว่าภายในกล่องมีอะไรมาให้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจุดเด่นของเจ้า Xiaomi 11T Pro รุ่นนี้เลยดีกว่านะครับ ว่าเขาเด่นกันที่ตรงไหนนะครับสำหรับจุดขายของเขานะครับเขาชูมาเลยว่ามี CINEMAGIC นะครับก็คือเป็นโหมดภาพยนตร์นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ในส่วนของกล้องนะครับ เปิดมาในกล้องแล้วนะฮะแล้วก็ไปในที่ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับเอฟเฟกต์ภาพยนตร์นะครับ ทีนี้นะครับก็จะมีโหมดต่างๆนะครับ อย่างอันแรกนะครับก็จะเป็นโหมดของการ Zoom Magic นะครับ ก็คือเป็นการซูมเหมือน Dolly Eye นะครับ ซูมเข้าซูมออกแล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวของกล้องนะครับทำให้ภาพของวิดีโอนะดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นชัตเตอร์ช้านะครับ ในส่วนของชัตเตอร์ช้านะครับ ก็จะเป็นการทำให้ เห็น speed shutter นะครับ แล้วก็จะจับโฟกัสอยู่ที่ตัวของ วัตถุด้านหน้านะครับ แล้วก็ข้างหลังก็คือจะแบบว่าเป็น slow motion นะครับ มีโหมดของการหยุดเวลานะครับ ก็คือสามารถเป็นแบบ หยุดเวลาบางส่วนนะฮะ เช่นแบบว่ารอบๆข้างเรานะครับ มีการเคลื่อนไหวแล้วก็แบบตัวเราหยุดเวลาอะไรอย่างนี้นะครับ เวลากลางคืนที่ล่วงเลยนะครับ ตัวเวลากลางคืนที่ล่วงเลยก็คือจะต่างกับ Time Lapse ตรงที่ว่าตัวนี้นะครับจะเป็นการถ่ายภาพแล้วก็จะมีในส่วนของ Speed Shutter นะครับที่ทำให้เราเห็นแสงไฟสมมุติเราถ่ายถนนเป็นวิดีโอภาพกลางคืนนะครับ ก็จะมีการแบบเห็นแสงไฟเห็นอะไรเคลื่อนไหวเป็นเส้นๆนะฮะ ต่อมานะครับในส่วนของโลกคู่ขนานนะครับ โลกคู่ขนานก็คือจะเป็นการถ่ายภาพสมมุติเราถ่ายภาพวิวนะครับ เราก็คือจะเป็นด้านบนด้านล่างนะครับ เป็นตัว กลับด้านกันเท่านั้นนะฮะแล้วก็เรากลับมาดูในส่วนของตัวนี้นะครับ ที่ผมก็เรียกได้ว่ามันก็ดีเลยนะฮะในส่วนของ vlog นะครับสำหรับใครที่อยากจะทำ vlog ส่วนตัวขึ้นมานะครับ ลงใน IG Story อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีตัวฟิลเตอร์นะฮะที่ทำมาให้นะฮะก็จะมี Active Dream นะครับ Rhythm นะฮะ Stop Motion Holiday Travel นะครับ Memory Story หรือว่าเฟรมต่างๆนะครับ ก็ลองไปเลือกเล่นกันได้นะครับ ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะฮะต่อไปนะครับ มาดูกันตรงที่โคลนอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับ ในโหมดของโคลนเนี่ยก็คือแบบเราสามารถเล่นสนุกกับตัววิดีโอได้นะครับ ก็จะมีเป็นทั้งโคลนในส่วนของรูปภาพนะครับ คือเป็นตัวคนเดียวแล้วก็ถ่ายแบบกระจายตัวเหมือนเป็นนินจาอะไรเงี้ยไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัววิดีโอนะครับ ก็สามารถแบบถ่ายเหมือนกับเราคุยกับตัวเองนะฮะคุยกับเพื่อนอีกคนอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งจริงแล้วก็คือตัวเองนั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นวิดีโอสั้นประมาณ 10 วินะฮะก็จะแบบทำแบบตลกตลกขำๆนะครับก็ได้นะครับ แล้วก็มีแบบตัวหยุดเฟรมด้วยนะครับสำหรับใครที่ ชอบนะฮะในการถ่ายภาพแล้วก็ลูกเล่นต่างๆนะครับ มาดูที่ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของโหมดวิดีโอคู่นะครับ ตัวนี้โหมดวิดีโอคู่นะครับก็คือสามารถถ่ายทั้งข้างหน้าและข้างหลังไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับในส่วนของโหมดการที่ จะให้จอเนี่ยเท่ากัน หรือว่าเป็นจอเล็กจอใหญ่สลับกันนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับตามสะดวกนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นโหมดกล้องวิดีโอคู่นะครับนี่นะฮะเราก็จะสามารถถ่ายตัวเราเอง แล้วก็บรรยากาศได้นะครับ เดี๋ยวจะขยายนะฮะในส่วนของ ตัวขึ้นนะเป็นตัวเองขึ้นอย่างนี้นะฮะ เห็นวิวนะครับ ด้านหลังอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเราจะขยายวิวด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้ปึ๊บ นะครับ ก็นี่ให้เห็นบรรยากาศนะฮะแล้วก็เห็นตัวเองเป็นอยู่ในจอเล็กๆนะครับ อย่างนี้ แล้วเรามาดูในส่วนของตัวอื่นๆนะครับ ก็จะมีนะฮะอย่างที่บอกเป็นโหมดกลางคืนนะครับ108 ล้านวิดีโอสั้นพาโนรามานะครับ โหมดเป็นถ่ายแบบ การถ่ายรูปเอกสารนะฮะแล้วก็มี วิดีโอเคลื่อนไหวนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องปกตินะครับ ก็ยังมีในส่วนของภาพบุคคลนะฮะรูปถ่ายอันนี้เป็นทั่วไปนะครับ วิดีโอแล้วก็โหมดโปรนะครับสำหรับคนที่จะเล่นในส่วนของตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวจะพูดถึงสเปคนะครับของ Xiaomi 11T Pro นะครับก็ขนาดหน้าจอ 6.67 นิ้วนะครับ 1080 x 2400 พิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวกล้องนี้นะครับ กล้องหลักอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลนะครับ บวก Ultra Wide 8 ล้านนะครับ แล้วก็เลนส์ macro อีก 5 ล้านนะครับ กล้องหน้าจะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวของชิปเซ็ตนะครับจะเป็น Qualcomm Snapdragon 888 Octa Core ครับความเร็วอยู่ที่ 2.84 MHz นะครับ และเป็น MIUI นะฮะ 12.5 based on Android 11 นะครับ แล้วก็หน่วยความจำนี้นะครับก็จะมีให้เลือกนะครับเป็น RAM 8 นะครับ แล้วก็ RAM 12 นะครับ ส่วน ROM นี่ก็จะมี ROM 128 แล้วก็ ROM 256 GB นะครับ แบตเตอรี่นี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ในส่วนของขนาดของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นขนาด 164.1 คูณ 76.9 คูณ 8.8 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 204 กรัมนะครับ ตัวนี้เปิดตัวครั้งแรกนะครับวันที่ 16 กันยายน 2021 นะครับ และในส่วนของระบบเสียงนะครับของเขานะครับลำโพงคู่ที่ปรับมาเฉพาะโดย Sound by HarmanKardon นะครับ รองรับ Dolby Atmos นะครับ แล้วก็การรองรับเสียงที่ความละเอียดสูงด้วย วิดีโอนะครับรองรับการแสดงผล HDR10 Plus นะครับ เมื่อเล่นเนื้อหาวิดีโอ HDR10 Plus นี่เนื้อหาแอปพลิเคชันจำเป็นต้องมีการรองรับจาก HDR10 แล้วก็ HDR10 Plus นะครับ สำหรับเซ็นเซอร์นะครับก็จะมี Proximity Sensor นะครับเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงรอบทิศทาง ตัววัดความเร่ง ไจโรสโคป เข็มทิศอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มอเตอร์ลิเนียนะครับ IR Blaster นะครับ บารอมิเตอร์ เซ็นเซอร์อุณหภูมิสีสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็รองรับ 2 ซิมการ์ดนะครับ แต่ว่าเพิ่มเมมไม่ได้แล้วนะ แล้วก็ตัวทางด้านขวาของ notification bar นะครับ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เวลาลูดลงนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ ด้านบนนะฮะ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนแบบ ข้อมูลข้อความนะครับ คุณสมบัติพิเศษนะครับก็จะมีนะฮะในการ ใช้เจ้าตัว IR นะครับแทนตัวรีโมทอินฟราเรดนะครับในการควบคุมนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกนะฮะตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับ 120 วัตต์นะครับก็ชาร์จ 18-20 นาทีก็เต็ม 100% นะครับตัวนี้นะครับเวลาแบ่งหน้าจอนะครับก็เคาะนะฮะแตะค้างนะครับแบ่ง 2 หน้าจอนะฮะแล้วก็มีหน้าต่างลอยนะครับสำหรับสีที่มีนะครับนั่นคือสี Celestial Blue นะครับแล้วก็ Moonlight White นะครับแล้วก็ Meteorite Gray นะครับทั้งหมด 3 สีนะครับ
และทั้งหมดนั้นนะครับก็คือการรีวิวนะครับพร้อม unbox นะครับ Xiaomi 11T Pro ตัวนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามช่องทางของเราต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube TikTok นะครับก็จะมีคอนเทนต์มากมายหลากหลายนะครับให้ได้ชมกันนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะช้อปปิ้งนะครับก็สามารถช้อปปิ้งได้ที่ www.centelonline.com นะครับก็มีสินค้ามากมายหลากหลายรวมทั้งแบรนด์มี่ด้วยนะครับก็ไปเลือกซื้อกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตจาก CENTEL นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ที่นี่นะครับที่ร้าน December นะครับอยู่ที่ ท่าไข่นะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับและพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับว่าจะพาไปที่ไหนหรือว่าจะรีวิวตัวอะไรนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ สั่งซื้อสินค้าคลิกเลย www.centelonline.com CENTEL จัดส่งฟรีการันตีซอฟต์แวร์ 30 วัน